สวัสดีครับ
สวัสดี
วันนี้หลังจากที่ขอโทษนะครับที่ห่างหายไปนานนะครับ แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับมา
อ๋อเพราะฟูจิขี้เกียจครับ
<laughs> แล้วก็ไม่ได้นะครับ ลงคลิปมานะครับ หลายหลายหลายสัปดาห์
หลายปี
จะว่าไปหลายปีมากเลยนะครับ
หลายชาติ
โอเคครับ วันนี้นะครับเราจะมาครับทำคอนเทนต์ทำยังไงให้โลกจำอย่างแรกนะครับทำยังไงให้โลกกระโดดยังไงให้โลกจำนะครับ3 2 1นอนยังไงให้โลกจำ3 2 1นี่นะครับคือวิธีนะครับ วิ่งยังไงให้โลกจำนะครับ3 2 1เริ่ม ต่อไปครับวิธีกินนะครับให้โลกจำนะครับมา3 2 1โอ๊ยโอ๊ยเล็กเล็ก